นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพร นายนพสิน ดกงาม คณะผู้บริหาร ประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพรจำนวนสองท่าน คือ นายฉัตรนนท์ เกียรติสุรีกุล นายสุชาติ วงษ์ชาติ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพร คือ นางจุฬารักษ์ สุจันทา หัวหน้าส่วนราชการ สิบตำรวจโทวันตา แสงทอง เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไพร ว่าที่ร้อยตรีชัยพัฒน์ ศรีสุภาพ เป็นหัวหน้าสำนักปลัด นางสมปรารถนาวงษ์เหลา เป็นผู้อำนวยการกองคลัง นายประทีป ไพรบึง เป็นผู้อำนวยการกองช่าง และนางสาวเตือนฉาย ไก่แก้ว เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองช่าง นายประทีป ไพรบึง ผู้อำนวยการกองช่าง นายภราดร บุตรอุดม ผู้ช่วยนายช่างโยธา นางสาวสมฤดี ชั้นชาติ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ และนายศิวนัท เงาศรี ผู้ช่วยเจ้าพนักงานประปา
ศรีนะครับ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ
นิติศาสตร์พัฒนาชุมชน สังคมสงเคราะห์ เผื่อลูกๆที่จบม หก อยากไปเรียนต่อบางท่านไปต่อปวส บางท่านไปต่อปริญญาตรีแล้วก็จบมา นอกจากท่านจะไปเอกชนแล้ว นอกจากท่านจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว นอกจากท่านจะไปสอบรับราชการในกระทรวงต่างๆเผื่อท่านอยากจะมาสอบในท้องถิ่นเพื่อที่จะมาช่วยพัฒนาบ้านเราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ